กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่บันทึกทหารน้อย อีบ้าไม่ใช่นะครับผม <laughs> วันนี้นะครับปิมจะมาเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องนะให้เพื่อนๆใน YouTube ได้ฟังกันนะครับหน้ากูขาวแปลกๆไหมพอดีเพิ่งอาบน้ำแล้วก็ทาแป้งปิมเคยเกือบจะติดคุกนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดด้วยงงใช่ไหมฮะทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกกันเลยก่อนจะงงก่อนจะอะไรกดไลค์ก่อนครับผมกดยังกดแล้วนะเฉียบเยี่ยมคืองี้ครับผมเล่าให้ฟังเกริ่นย้อนกลับไปเมื่อหลายปีเลยครับตอนผมอายุประมาณ16นะครับประมาณ16 17ราวๆเนี้ยผมเคยเล่นโปรแกรมหนึ่งหลายๆคนรู้จักนะครับมันชื่อโปรแกรม Camfrog โปรแกรม Camfrog เนี่ยถูกแบ่งเป็นหลายแขนงแบ่งออกเป็นหลายศาสตร์มากนะหลายๆคนอาจจะมองในมุมที่เอาไว้โชว์นะครับผมเซ็กซี่โชว์นมยั่วสวัสดกันหน้านี้นู่นโปรแกรม Camfrog ที่ผมเล่นเนี่ยนะครับจะเป็นห้องเล็กๆห้องที่เอาไว้รวมตัวเพื่อนปิมก็เข้าไปฟังเพลงแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับคนในห้องแล้วมีหัวห้องเนี่ยชื่อพี่บอลพี่บอลเนี่ยเป็นแฟนกับพี่โบนะครับอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อแต่ไม่มีรูปนะครับไม่มีรูปมันเก่ามากแล้วพี่บอลกับพี่โบเนี่ยโคตรรวยอ่ะคือสายแบบสายมีตังเลยอ่ะเปิดสมัยก่อนเนี่ยการเปิดห้อง Camfrog ก็ต้องใช้เงินนะครับในการเช่าครึ่งเซิร์ฟเวอร์ก็แบบเป็นเจ้าของห้องอ่ะรวยนะครับผมมีเงินอ่ะวันนั้นเขาก็เลยเหมือนนัดกันไปกินข้าวที่คือทุกคนอ่ะนัดไปที่ชะอำผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับชื่อยุ่งยุ่งเนี่ยเป็นคนชะอำที่บ้านนี่เปิดร้านอาหารนะฮะอยู่ที่ชะอำเลยแบบโอ้ร้านใหญ่มากนะครับก็โอเคงั้นเดี๋ยวไปพักบ้านในยุ่งไว้เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านในยุ่งกันโอเคเราก็ไปกันก็นัดกันครับนัดกันผมก็ไม่เคยเจอพวกเขานะแต่แบบเราคุยกันทุกวันนะเห็นหน้ากันทุกวันเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยใน Camfrog นะก็ด้วยความไว้ใจครับก็เลยไปด้วยกันผมก็นั่งรถไอเนี่ยรถไฟฟรีอ่ะรถไฟฟรีไปกับพี่คนหนึ่งทั้งหมดมีประมาณ 7-8 คนครับมีผู้หญิง 3-4 คนนะครับที่เหลือก็ผู้ชายยุ่งเนี่ยก็สนิทกับผมมากด้วยอายุใกล้ๆกันนะครับอายุใกล้ๆกันก็เอ้ยปิมอยากกินอะไรบอกกูเดี๋ยวกูเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวกูบอกให้แม่ครัวทำเอ้ยอยากกินนั่นว่ะยุ่งเอ้ยอยากกินนี่ว่ะเขาก็บริการผมอย่างดีนะครับทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปตามปกติเลยจน meeting กันเสร็จสรรพเล่นกีตาร์ตอนกลางคืนก็ชิลๆกันนะครับผมมีแทงสนุกนั่นนี่นู่นนะครับกินอาหารตอนกลางคืนกันแล้วเราก็กลับไปประมาณ3วัน2คืนครับแล้วเราก็กลับจนเรื่องราวผ่านมาประมาณสักเดือน2เดือนยุ่งก็โทรมาหาเฮ้ยปิมสมัยก่อนปิมก็เฝ้าร้านเกมบ้างนะครับแล้วก็มีคอมอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วนะครับแต่ว่าจะไปนั่งร้านเกมนานๆทีจะไปนั่งเพื่อนก็โทรยุ่งโทรมาปิมมึงอยู่หนองแขมใช่ไหมสมัยก่อนปิมอยู่หนองแขมว่าไงยุ่งเดี๋ยวกูจะไปพักแถวหนองแขมหน่อยนะกูไปพักที่บ้านมึงได้ไหมก็เรียนให้ทราบตามตรงครับผมบ้านผมก็เป็นบ้านสังกะสีนะครับเป็นบ้านเก่าๆเนื้อที่มันก็ไม่พอให้เพื่อนมาพักก็บอกไอ้บ้านไม่มีเลยว่ะอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่มึงมานอนร้านเกมไหมก็ด้วยความที่เรารู้นิสัยเพื่อนนะครับว่าเพื่อนเราเป็นคนง่ายๆนะครับก็เอ้ยมึงมานอนร้านเกมไหมล่ะไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยมานอนร้านเกมได้ชั่วโมงละ10 บาทเอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวกูจะขึ้นมาจากชะอำก็ขึ้นมาครับเพื่อนผมชื่อยุ่งก็นั่งรถขึ้นมาแล้วก็มาพักอยู่ที่ร้านเกมก็คือแบบเล่นเกมไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมไปอยู่ที่ร้านเกมด้วยสักพักหนึ่งเนี่ยไปคุยกันวันนั้นนะครับแต่ก่อนเนี่ยแม่ผมขายอาหารตามสั่งนะครับผมก็กลับมาช่วยแม่ปิดร้านตอน 4 ทุ่มครึ่งก็กำลังเก็บร้านอยู่ไอ้ยุ่งโทรเข้าโทรศัพท์มันอยู่ร้านเกมนะปิมอยู่ที่บ้านเหรอปิมเหรอยุ่งมีอะไรเฮ้ยกู อยากกินหนมว่ะอยากกินหนมอยากหาอะไรกินหน่อยอ่ะมึงว่างไหมว่างไหม เก็บร้านให้แม่อยู่ว่ะเดี๋ยวขอเก็บร้านให้แม่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวโทรหาโอเคโอเคผมมาเก็บร้านให้แม่เสร็จสับด้วยความที่ว่าเราเห็นว่ามันมาต่างที่ต่างทางเนอะคือมอไซค์มันก็ไม่มีรถยนต์มันก็ไม่มีแล้วเวลาเราไปบ้านเขาอ่ะเขาก็ดูแลเราอย่างดีอ่ะอยากกินอะไรเขาก็ให้เรากินอยากเที่ยวอะไรเขาก็พาไปเที่ยวออกเงินให้เสร็จสับก็ด้วยความที่เห็นความดีของเพื่อนตรงนี้โทรกลับยุ่งกูเสร็จแล้วมึงมีอะไรวะมีอะไรวะเพื่อนเฮ้ยปิมขอยืมมอไซค์แม่มึงออกมาหน่อยได้ไหมกูจะไปหาอะไรกินที่เซเว่นโอเคได้เลยเซเว่นก็อยู่หน้าปากซอยขี่มอไซค์ปิมก็เอามอไซค์แม่ออกมาสมัยก่อนปิมขับฮอนด้าคลิกสีส้มบิดไปร้านเกมยุ่งกินอะไรเพื่อนก็ถามเฮ้ยกินอะไรเพื่อนเฮ้ยปิมเดี๋ยวกูฝากเงินเพื่อนกูไปเป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมึงไปซื้อแถวแถวหมู่บ้านไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับหมู่บ้านที่หนึ่งแล้วกันแถวแถวหนองแขมเดี๋ยวมึงไปที่หมู่บ้านนี้นะอ๋อได้เอาแล้วมึงไม่ไปเหรอเราก็ถามนะเอ้ยมึงไม่ไปเหรอเผื่อมึงอยากกินอะไรจะได้เลือกถูกไม่ไปเหรอเอ้ยไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวกูนั่งเล่นเกมโหกำลังมันเลยโอเคก็เพื่อนมาไกลคงอยากพักนะฮะอยากกินแล้วเราก็อยากจะดูแลถึงเราไม่มีเงินเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาไปผู้หญิงก็ซ้อนท้ายผมมาครับมาขี่ไปเดี๋ยวไปหมู่บ้านนี้ใช่ไหมปิมเดี๋ยวปิมไปอีกซอยนึงก่อนนะเอาไปทำไมอ่ะอ๋อพอดีว่าเดี๋ยวเราไปเอาเงินกับเพื่อนเราอ่ะอ๋อโอเคได้แล้วปิมก็ไม่คิดอะไรนะมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซอยหนึ่งเป็นซอยมืดๆนะครับเท่าที่ปิมจำได้นะหลายปีเนาะมันเป็นซอยมืดๆอ่ะแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นยืนอยู่เต็มเลยเห็นปิมอย่างเงี้ยปิมไม่ค่อยออกไปบ้านตอนกลางคืนนะไม่ค่อยออกไปไหนวันๆก็เล่นแต่เกมนะเป็นเด็กติดเกมปุ๊บจอดตั้งขาตั้งลงและผู้หญิงคนนั้นก็ลงจากมอไซค์และก็เอาเงินให้ผู้ชายคนหนึ่งผมแบบยาวแบบโอ้โหเจาะหูแบบระเบิดหูแบบสักหูเป็นแขนเต็มแขนเลยอ่ะปิมเดี๋ยวปิมไปกับคนนี้นะตอนนั้นปิมก็อายุ16 17เนอะก็เอาทำไมอ่ะแล้วเธอไม่ไปเหรออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนไปเอาเดี๋ยวให้เพื่อนไปซื้อของแต่เรารออยู่เนี่ยอ๋อได้เราก็ไม่คิดจะมีปัญหาอะไรไงเราก็ไม่คิดเรื่องอะไรไงมันก็ขึ้นมอไซค์มาผมมาขี่มอไซค์ปุ๊บพอถึงปากทางครับก็มีคุณตำรวจ3คนยืนอยู่หน้าปากทางมันตบตูดผมเฮ้ยปิม ครับปิมจอดอะไรจอดทำไมจอดตำรวจแต่ด้วยความว่าระยะมันใกล้มากตำรวจเขาก็เห็นแล้วว่าปิมมาขี่มอไซค์มาเว้ยเฮ้ยจอดอะไรปิมก็ไม่คิดอะไรนะเจอตำรวจแล้วไงอ่ะก็เรื่องปกติปิมว่าขี่ไปปุ๊บตั้งขาตั้งลงคุณตำรวจสวัสดีครับเอาไปไหนหนุ่มนะไปไหนไอ้เฮียนี่ยืนตัวซีดเลยผมว่าอ๋อผมพาเพื่อนมาซื้อข้าวครับเห็นบอกจะกินหนมอยากกินข้าวครับพามาจากเพชรเกษมครับจากหนองแขมเนี่ยล่อเขาก็ค้นตัวผมมารถใครเนี่ยรถใครรถคันนี้รถใครรถแม่ครับแม่โทรหาได้เปล่าได้ครับโทรหาได้ครับผมมายื่นโทรศัพท์ให้เบอร์แม่อ๋อไม่เป็นไรหนุ่มไม่เป็นไรเขาก็ค้นตัวเพื่อนไอ้คนนั้นอ่ะคนที่มากับผมอ่ะไปไหนเราไปไหนเราอ๋อไปซื้อข้าวครับผมไปซื้อข้าวมากับเพื่อน ไปขึ้นรถ ขับรถดีขับรถดีๆตำรวจเขาใจดีนะผมขอบคุณครับผมมาขี่มอไซค์มาแม่ก็แบบไอ้คนนี้นั่งหลังผมอะ ผมมันเริ่มแปลกๆแล้วอะไรวะแค่เจอตำรวจมันจะยุกยิกอะไรขนาดนั้นนึกออกปะหมวกกันน็อกก็ใส่นึกออกมันไม่มีอะไรต้องกลัวปิมมาขี่มอไซค์ไปเอ้ยปิมเดี๋ยวจอดซอย11นะก็ขับขี่มอไซค์ไปปุ๊บจอดหน้าอาคารพาณิชย์สูงๆครับมืดๆเลยเอ้ยปิมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาของลงมาให้ เริ่มแปลกแล้วมันเริ่มแปลกเดี๋ยวเอาของลงมาให้ไหนบอกว่าจะไปซื้อของไงอยู่ๆมาบอกว่าเอาของลงมาให้ไม่คิดอะไรนะครับก็นั่งรอขึ้นไปประมาณสัก10 นาทีครับลงมาเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเขาลงมาแล้วเขาก็มองซ้ายมองขวาเว้ย แล้วก็เอาหลอด ที่มียาอยู่ในนั้นประมาณ7เม็ดอะถ้าปิมจำไม่ผิดนะ 7-8 เม็ดอะยัดใส่หลอดปิมไม่รู้นะครับจำนวนเท่าไหร่มันเก่ามากแล้วแล้วก็มายัดใส่มือปิมปิมก็ อะไรอะ ของไงมึง ไอ้ยุ่งอะมันให้มึงมาเอาของมึงไม่รู้เหรอ ตอนนั้นหูผมดับเลยครับปิมอะสาบานเลยนะเกิดมาไม่เคยสูบบุหรี่ครับไม่เคยกินเหล้าคือถึงหน้าผมจะอย่างนี้นะ <laughs> แม่ขอไว้นะครับเพราะว่าพ่อผมตายด้วยโรคมะเร็งตายด้วยตับแข็งอะไรเงี้ยแม่ก็จะขอเรื่องนี้ผมก็งงก็สตันเลยสตันแบบปุ๊บหัวแม่งวิ่งไปคิดหลายๆเรื่องเลยเฮ้ยแล้วถ้าเมื่อกี้ตำรวจค้นตัวแล้วเจอของเจอยาเจอเงินเจออะไรเธอทำยังไงและอนาคตเราเป็นไงปุ๊บผมกำอยู่ในมือเว้ยผมก็มองหน้ามันบอกเฮ้ยไปดิเหวอไปเนี่ยเหวอไหมทำหน้าเหวอทำไมผมก็โยนทิ้งลงพื้นเว้ยผมบอกมึงโทรไปหายุ่งเลยนะแล้วบอกมันว่าให้มาเอาเองกูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยกูไม่รู้เรื่องว่ามึงมาเอาอะไรเนี่ยกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงมาอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้มีตำรวจเฮ้ยเบาๆมึงเบาๆดิปิมไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีตำรวจถ้าตำรวจจับกูแม่กูจะอยู่ยังไงผมแม่งแบบน้ำตาซึมคอเบ้าเลยคือกลัวแบบกลัวมากครับกลัวติดคุกพูดตรงนะกลัวติดคุกมากเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแค่เพื่อนแบบบอกว่าอยากกินข้าวหิวข้าวเราก็ตั้งใจที่จะแบบมาซื้อข้าวให้มันกินเว้ยแต่แม่งกลับกลายเป็นแบบคนละเรื่องเลยอะโทรหามันเลยไอ้ยุ่งมึงให้กูมาเอาอะไรเนี่ยทำไมปิมทำไมไม่ทำไมเหี้ยอะไรนั้นอะมึงมาเอาเองนะมึงอาจจะทำกูซวยแล้วรู้ไหมมีตำรวจด้วยเฮ้ยมีตำรวจด้วยเหรอแม่ก็ตกใจผมวางสายผมขี่มอไซค์กลับเลยไม่คุยกันเลยครับตอนเช้ามันมาร้านแม่ผมไม่เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังกลัวแม่แบบคิดมากตอนเช้ามาสั่งข้าวร้านแม่ผมไม่คุยไม่มองหน้าตัดเลยครับตั้งแต่นั้นจนวันนี้ผมกับคนที่ชื่อยุ่งอ่ะก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยเขาอะพยายามคุยเฮ้ยกูขอโทษปิมเยี่ยวันนั้นกูเสี้ยนยากูเสี้ยนของอะไรเงี้ยคือผมไม่สนหรอกว่าเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะแต่คือผมสนแค่ว่าถ้าผมติดคุกไปอนาคตผมเว้ยและครอบครัวผมอะไรเงี้ยคือตอนนั้นอ่ะทั้งบ้านผมก็เหลือไม่กี่คนแล้วน้องผมก็เพิ่งเสียนะครับแล้วก็เหลือผมอีกคนเดียวอ่ะแล้วก็น้องคนเล็กอีกคนนึงนะครับเรื่องราวก็ทำนองนี้ฮะทำนองนี้นะครับถ้าชื่นชอบกันไงก็ฝากกด subscribe ด้วยผมฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนใจแล้วกันครับผมจริง ๆ แล้วการหวังดีกับเพื่อนนะครับแบบปิมเงี้ยหวังดีกับเพื่อนเพื่อนหิวข้าวนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าบางทีเนี่ยนะครับเพื่อนมันใช้ความหวังดีของเรานะครับเอามาทำร้ายเราดูอย่างปิมดิแค่จะไปซื้อข้าว แค่จะไปซื้อขนมให้เพื่อนเกือบจะต้องติดคุกเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วกันนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับผมคอมเมนต์กันด้านล่างนะเป็นกำลังใจให้กับปิมนะครับแล้วก็ปิมฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ปิมจะมีเรื่องเล่าต่างๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกันบ๊ายบาย